พูดคุยทุกความเป็นไปได้ในโลกของเทคโนโลยี กับรายการ Lightyear Podcast
สวัสดีครับพี่ก้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้ไปเอาข้อมูลมาเรื่องของ Nintendo
อ่า
เราสามารถสรุปได้เร็วๆว่าก่อน Nintendo จะวิ่งเนี่ย เขาเคยนิ่งมาก่อน
อืแสดงว่าก็ต้องรวม Product แป๊กๆของ Nintendo
ใช่ เอามา
อ่ะ
4 อัน
น่าสนใจครับวันนี้
ได้ผมเชื่อว่าคนยุคเดียวกับเราตอบได้ไม่ยาก ให้เวลาคิดเร็วๆก่อน
4อย่างใช่ไหม
4 อย่าง
ที่ออกมาสุดแป๊ก
ว่า ออกมาแล้วแป๊ก
อืมไอแรกสุดเนี่ยคงไม่มีตัวไหนที่จะแป๊กเท่า Virtual Boy
Virtual Boy ใช่
เรียกว่าเป็นตาบาปของ Nintendo
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าถ้าเอาความแป๊กของมันก่อนดีกว่า
อืมอืม
เอาความแป๊กของมันก่อนก็คือ ผมเคยมีประสบการณ์ร่วมอยู่นิดนึงคือตอนนั้นยังเป็นเด็กน้อยอยู่ไปวิ่งสะพานเหล็ก
อ่า
แล้วผมก็เห็นร้านเขาว่ามาโชว์หน้าร้านเว้ยด้วยความอยากมากก็เลยขอพี่ครับขอดูหน่อยได้ไหมครับขอเล่นนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยมีโอกาสแล้วค้นพบว่ามันอ้วกพอเล่นแล้วมันอ้วก
เอ้ยนะ Virtual Boy ตอนนั้นมันประมาณไหนประมาณช่วง Game Boy Color ป่ะอ่ะ
Game Boy Color มาทีหลังนะ Game Boy Color มา1998
โอเค
มันอยู่ในยุคที่ Game Boy รุ่งเรืองพี่ก้อง
อืม
คือเป็นปลายยุค Game Boy
โอเค ก็เข้าใจได้แหละ คือด้วย DNA ของ Nintendo อ่ะเขาจะแบบขายนวัตกรรมเนาะซึ่งเราก็เห็นมาตลอด ก็ต้องยอมรับว่า Virtual Boy อ่ะมันคงมาก่อนกาลแหละ
มันเป็นสิ่งที่ล้ำเกินไป
เออเทคโนโลยีสมัยนั้นมันยังไม่เอื้อ
ใช่คือแนวคิดอะได้แล้วแหละแต่เทคโนโลยีไม่เอื้อเหมือนที่พี่ก้องบอก
อืม
ตอนที่ผมไปเล่นถ้าใครไม่รู้จัก Virtual Boy เล่าก่อนก็คือมันจะเป็นแว่น VR แต่ว่ามันไม่สามารถใส่เป็น headset ได้ มันจะต้องถูกตั้งมีขาตั้งมีตัว tripod วางไว้กับโต๊ะอย่างเงี้ยคิดง่ายๆนี่คือ tripod แล้วก็นั่งเล่นโดยการเอาตาเนี่ย ไปแย่
อ่า
ล็อกกับหัวไม่ได้
เอาพูดง่ายๆมันก็เหมือนกับไอตัวMeta Quest ก็คือเป็นแว่น VR ใส่เข้าไปแล้วเราก็จะดึงเราเข้าไปในโลกของ VR
แต่นั้นข้อดีมันยังแบบใส่หัวไง
ใช่
tracking ได้แต่นี่ทำอะไรไม่ได้
ใช่ เพียงแต่เทคโนโลยีสมัยนั้นอ่ะมันอาจจะใหญ่มากมันไม่สามารถจะยัดอุปกรณ์ทุกอย่างให้เข้าไปใน headset ได้ดังนั้นมันเลยก็ต้องใช้เหมือนกับมี
ใช่
tripod มาตั้งค้ำเอาไว้แล้วเราก็ต้องเอาหน้ายื่นไป
<laughs> ตั้งเต้าคอยื่นเข้าไป
เหมือนแบบวัดสายตาประกอบแว่นยุคนั้นเออ
<laughs> แล้วก็ข้อเสียอีกหนึ่งอย่างคือมันแสดงผลเป็นสีแดงอย่างเดียว
อืม ก็เรียกว่าคอนเซปต์ดีแหละแนวคิดเขาล้ำคือมันอาจจะต่อยอดจากไอ้ยุครุ่งเรืองของ Game Boy Game Boy Color อะไรเงี้ยเขาก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยมันจะดีไหมถ้าแบบทำให้เราแบบ immersive กับเกมได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยเพียงแต่ว่า เทคโนโลยีมันไม่สามารถจะไปได้จริงๆ
มัน support ไม่ถึงอะเนอะ
อ่า อืม
ยอดขายมันขายได้แค่ 0.77 ล้านเครื่อง
ก็ประมาณ 800,000 เครื่องทั่วโลก
เท่านั้น ทั่วโลกตลอด
อืม
ช่วงอายุที่เขาจัดจำหน่ายออกมา
ใช่ ดังนั้นถ้าใครยังมี Virtual Boy อยู่เนี่ยถือว่าเป็น rare item นะเปิดพิพิธภัณฑ์ได้เลย
เออจริงอันนี้เห็นด้วย
ถือว่าเป็น super rare ซึ่งก็คงคิดว่าน่าจะมีน้อยคนแหละที่ต่อให้ทันในยุคนั้นน่ะก็ จะหาคนมีประสบการณ์ร่วมกับไอ้ตัว Virtual Boy จริงๆจังๆอ่ะน่าจะน้อย
อืม
น่าจะเคยแค่แบบลองไปเล่นไอ้ที่เขา demo กันแบบตามร้านขายเกมอะไรเงี้ย
อืม
อันเนี้ยถ้า ผู้ฟังคนไหนแบบมี Virtual Boy เป็นของตัวเอง แล้วแบบอยากจะมีประสบการณ์ในการเอามาเล่าเนี่ยเรายินดีนะ
พิมพ์มา
อยากฟังเหมือนกันว่าแบบเฮ้ย
<laughs> อยากฟังมากว่าเกิดเป็นไงบ้าง
คนที่ทันแล้วแบบได้เป็นเจ้าของ Virtual Boy ยุคนั้นน่ะแบบเอ๊ะ อะไรตัดสินใจให้เราแบบซื้อตอนนั้นแล้วแบบซื้อแล้วแบบผิดหวังไหมหรือก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็ดี ในคุณค่าของมันเองอะไรเงี้ย
ต้องเป็นแฟนปู่นินระดับหนึ่งเลยอะแล้วต้องมีซับระดับหนึ่งเหมือนกันนะไม่ถูกในยุคนั้น
ใช่ เพราะว่าด้วยที่ฮาร์ดแวร์มันไม่ work ดังนั้นซอฟต์แวร์มันก็เลยไม่น่าจะมีนักพัฒนาแบบลงมาเล่นมากเท่าไหร่
น่า
ดังนั้นมันก็เลยแบบเป็น limited edition ไป
อืม
เนาะใครที่มีไว้ในครอบครองน่ะก็ลองคอมเมนต์มาแชร์กันเราอยากจะรู้จริงๆว่า เฮ้ยคุณรู้สึกยังไงกับอุปกรณ์ของคุณ
อืมอันนี้ไม่ยาก
อ่ะ
เพราะว่ามันเป็นของที่ดูออกอยู่แล้วว่าไม่น่าล่องแต่แรกอยู่แล้วอ่ะ
ใช่
ลำดับที่2นะครับที่ไม่ success มากนักนั่นคือ ตัว
ให้เดาก็น่าจะเป็น
Wii U ครับ
Wii U
Wii U
Wii U อ่ะมันต่อยอดความสำเร็จของ Wii ซึ่งทุกคนอ่ะจะรู้ว่า Nintendo Wii อ่ะคือแบบ success มากๆแล้วก็หลังจากนั้นมันก็ออกเป็นเจนถัดไปคือ
อืม อืม
Wii U แต่ปรากฏว่าคนน่ะแยกไม่ออกว่าสรุปว่า Wii U มันคืออะไรกันแน่คือมันไม่มี position ที่ชัดเจนของมันเอง
ใช่เลยครับ
คนจะมองว่าแบบเอ๊ะมันเป็นแค่อุปกรณ์เสริมของ Wii หรือเปล่าหรือว่าแบบมันคืออะไรอะไรเงี้ยคน
อืม
ไม่สามารถจะมอง Wii U เป็นเอกเทศของมันน่ะคนจะไปติดภาพกับ
อืม
Wii ซะส่วนใหญ่
พี่พูดอย่างเงี้ยใช่เลยคือผมไม่ได้เป็นคนที่ครอบครองทั้ง Wii และ Wii U นะแต่มันมีช่วงหนึ่งที่ตอน
อืม
Wii มันดังมากๆอ่ะ แล้ว Wii U ออกมาผมก็กะจะไปสอยเหมือนกันนะเพราะผมมี
อืม
mindset ที่คิดว่ามันน่าจะเหมือนกับตัว Wii ที่อัปเกรดขึ้นมา
อืม อืม
เออแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่เลยอ่ะใช่ปะ การเล่นวิธีการเล่นอะไรมันเหมือนแบบ ไม่ได้เหมือนกับตัว Wii มากนักอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออแล้วมันก็มีการพัฒนารูปแบบการเล่นที่แปลกประหลาดมากขึ้นเช่น คุณสามารถเอาไอ้ตัว Wii U เนี่ยไปเป็นเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอะไปเป็นแบบ control เสริมได้อะที่ผมเห็นเขาโฆษณานะ
อ่า อืม
อย่างการเล่นกอล์ฟอย่างเงี้ยคุณสามารถเอาเนี้ยวางไว้บนพื้นได้แล้วก็ ตีกอล์ฟผ่านหน้าจอนี้ได้อะไรเงี้ยเออ
อืม ก็ถือว่าน่าจะเป็นเรื่องของความไม่ชัดเจน
อืม
ของการมีอยู่ของไอ้ตัว Wii U แหละ
อืม
ว่าเอ๊ะมันจะ มาทดแทนความสำเร็จของ Wii ได้ยังไง
อืม
มันไม่ชัดตรงนั้น
แล้วผมว่าที่เป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอีกนะก็คือการเปิดตัวของ PS4 และ Xbox One ครับ
อืม ใช่
ในยุคนั้น
คือตอนเนี้ยต้องมองว่าเอาจริงๆอ่ะไอ้ช่วงที่เขาบอกว่า Wii อ่ะขายดีอ่ะแต่ดู Market Share ของคอนโซลแล้วว่าทั่วโลกอ่ะ มันก็เรียกว่าแบ่งกัน3ส่วนเท่าๆกันนะ
อืม
Wii อ่ะได้แค่ 37% ในขณะที่
อืม
Play 3อ่ะได้ 32%
อืม
ก็เรียกว่าต่อให้ Wii ชนะก็ชนะแบบหายใจรดต้นคออ่ะแล้วอย่างไอ้พวก Xbox 360 ที่เป็นม้ามืดอ่ะก็ยังได้ตั้ง 31%
อืมอืม
ก็เรียกว่าในยุค Play 3เนี่ยเรียกว่าเค้กเนี่ยถูกแบ่งเป็น3ก้อนแบบใกล้เคียงกันเลย
อืม
เออซึ่งพอมาเป็นในยุคแบบ Wii U อ่ะเรียกว่าแบบคราวนี้เพลี่ยงพล้ำแบบเยอะมาก Xbox อ่ะยังครองตลาดได้ประมาณแบบ1ใน3เหมือนเดิม
อืม
ในขณะที่ตลาดของ Nintendo อ่ะโดน Play 4กินไป
อืม
Play 4อ่ะกินไปได้ 56% เรียกว่ากินเค้กก้อนนี้ไปแบบเกินครึ่งอ่ะในขณะที่โห
อืม ใช่
Wii U ได้ 8% นี่เรียกว่าแบบอ๋อ ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ยอดขายก็เปรียบเทียบกันนี่ก็คือแบบแตกต่างชัดเจนนะ
อืม อืม
PS4 นี่คือ117ล้านเครื่องนะ
อืม
ส่วน Wii U เนี่ยแค่ 13.56 ล้านเครื่องเท่านั้นเอง
อืม
ต่ำเตี้ยเล่ดิน
ซึ่งเอาจริงๆมันอาจจะเป็นที่ว่า แนวคิดอะของการเล่นอะของ gameplay อะ
อืม
Nintendo ก็พยายามปรับตัวเองมาตลอดนะ คือถ้าเทียบระหว่างแบบ Play 3กับ Play 4อะเรียกว่าไม่มีอะไรต่าง
อืม
เออ ก็คือแบบมี controller แล้วก็แบบเกมกราฟิกดีขึ้น หน่วยประมวลผลดีขึ้นอะไรเงี้ย
performance ดีขึ้นแค่นั้นอืม
ในขณะที่แบบรูปแบบ gameplay ของ Nintendo มันไม่เคยหยุดนิ่ง เออ
อืม
Wii ก็อย่างหนึ่ง Wii U ก็พยายามแบบ เรียกว่าเป็นคอนโซลเจ้าแรก ๆ ที่นำเสนอประสบการณ์แบบ 2 อย่างอะทั้ง handheld กับเรื่องของคอนโซล
อืม อืม
เพราะว่ามันจะมี controller ที่แบบมีจอส่วนตัวของมันเนี่ยเออซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับไอ้ตัว
อืม
PlayStation Portal สมัยเนี้ยก็คือต้องมีคอนโซลเป็นเครื่องหลักนะ แล้วก็แบบ
อืม
stream มาเล่นแบบ บนแบบอุปกรณ์ handheld อะไรเงี้ย
อืม
เออ ก็เลยรู้สึกว่า Nintendo ก็พยายามได้ดี เพียงแต่ว่าสมัยนั้นกระแสของเกมมันอาจจะเป็นสไตล์ PlayStation มากกว่า
อืม
คือ PlayStation มันอาจจะเป็นแบบเป็น young teen มากกว่า เพราะเกมมันจะเป็นแบบแนวแบบ กราฟิกสวยๆเป็นเกมยิงเกมกีฬา แล้วก็เป็นเกมแบบแนวแบบ
อืม
โหดๆนิดนึง
อืม
สำหรับวัยรุ่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่เกมของ Nintendo เราก็จะเข้าใจอยู่ว่าแบบก็จะเป็นแนวแบบน่ารักน่ารักเป็นแบบ teen family หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดังนั้นเทรนด์ของการเล่นเกมมันอาจจะไปในทางที่แบบโตขึ้น
แต่ในยุคของ Wii และ Wii U อ่ะผมเริ่มเห็นทิศทางของ Nintendo ที่ชัดขึ้นนะ
อืม
คือเขาเลิกแข่งเรื่องของ performance กับทาง Sony ไปแล้วอ่ะ
อืม
เออคือตอนนี้ Sony กินตลาดฝั่งที่เป็นเครื่องแบบ performance ดีกราฟิกสวยอะไรก็ว่าไปนะ แต่ว่า Wii U เริ่มหนีไปทางแบบ การ นวัตกรรมเครื่องมือที่ใช้เล่นแล้วมันสนุก
อืม เออซึ่งมันเป็น
อืม
DNA ของ Nintendo มาตั้งแต่แรกแล้วแหละ
อืมอืม
แล้วส่วนมากอะนวัตกรรมอะมันมาพร้อมความเสี่ยงเสมอ
อืม
ถ้าเสี่ยงถูกก็ไปพุ่งเลยไม่มีใครแบบมาเทียบเพราะว่าเราจะเป็นเจ้าเดียวในตลาดมีแบบ unique selling point
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเกิดแป๊กอย่างไอตัว Virtual Boy อ่ะก็ไปเลย คือแบบถ้ามันมาก่อนการปุ๊บแล้วแบบเฮ้ยเรานำเสนอการเล่นแบบใหม่นะแต่สุดท้ายแบบ
<laughs> อืม
มันยังไม่ได้สมัยนั้นมันยังไม่ได้ประสบการณ์มันยังแบบมันยังไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็แป๊กไปดังนั้นก็เรียกว่า Nintendo ก็ต้องบิดกับตัวเนี้ยค่อนข้างเยอะ
อืมอืม
อืม
แต่ถ้าไม่มี Wii U อ่ะผมก็เชื่อว่าไม่มี Nintendo Switch นะ
ก็อาจเป็นไปได้
มันเป็นการพัฒนาต่อยอดจาก Wii U อีกทีหนึ่งอ่ะ
อืม
อืม
แต่ข้อสังเกตของผมก็คือถ้าเป็นตลาดคอนโซลอ่ะคือ Nintendo อ่ะอาจจะไม่ได้แบบเป็นเบอร์หนึ่งขนาดนั้นตั้งแต่การมาของ
อืม
PlayStation
อืม
คืออย่างมากก็อาจจะได้แบบ Market Share เกิน1ใน3มานิดนึงอะไรเงี้ยแต่พอมันเป็นตลาด Handheld อ่ะคือ Nintendo กินรวบมาตลอด
อืม
เพราะอย่างPlayStation อ่ะแหย่ขาลงไปใน Handheld อ่ะ2ครั้งก็คือ PSP กับ PS Vita
อืม
PSP อ่ะไปชนกับ Nintendo DS โหเรียกว่าก็สู้กันไม่ได้เลยทั้งนั้นที่คนก็ยอมรับว่า PSP อ่ะคือประสบการณ์การเล่น PlayStation Handheld ที่ดี
อืม
ในขณะที่ DS อ่ะยอดขาย 66% PlayStation ได้แค่ 34%เรียกว่าแบบ
อืม
ยอดขายต่างกันครึ่งๆ
อืม
แล้วพอมาเป็น อีกรุ่นหนึ่งอ่ะที่แบบโหแบบ เรียกว่าตอกตะปูแบบปิดฝาโลงของแบบไอ้ตัว PlayStation เวอร์ชัน Handheld เลยก็คือตัว Vita
อืม
ซึ่ง Vita ไม่แย่นะ
อืม
Vita คุณภาพการเล่นเกมนี่พอๆกับ PS3 เลยนะเพราะผมก็มี
อืม
Vita เออผมมีทั้ง2เครื่องแหละทั้ง DS ทั้ง Vita
อืม
แต่ปรากฏว่ายอดขาย 3DS อ่ะ 81% ในขณะที่ยอดขาย Vita แค่ 19%
อืม
เรียกว่า1ใน4อ่ะจาก 1ใน2เป็น1ใน4มันก็ทำให้
อืม
Sony รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเราคงเล่นตลาด handheld ไม่ได้แล้วคือแหย่ขามา2ครั้งแพ้หลุดลุ่ยทั้ง2ครั้ง ในขณะที่ Nintendo รู้สึกว่าเอ๊ะตลาดคอนโซลเราอะทรงๆสุดๆมาตลอด แต่พอเป็น handheld เราได้ก็เลยรู้สึกว่าไอ้
อืม
Nintendo Switch เนี่ยมันอาจจะเป็นแบบการตกตะกอนทั้งเรื่องของ Wii U แล้วก็เรื่องของแบบไอ้พวก handheld ของตัวเองอะ
อืม
ออกมาเป็นเครื่องไฮบริด
อืม
ก็เลยแบบเอ๊ะ อยู่จนในตลาดไปจนถึงทุกวันนี้
คือเหมือนเขาพอเขาไม่ชนะในตลาดของเครื่องเกมคอนโซลที่แบบเน้น performance อ่ะเขาเลยเน้นไปทาง
อืม
mobile เนอะเพราะว่าไอตัวยอดจำหน่ายของ
ใช่
Nintendo DS นี่ชัดเจนมากเลย154 ล้านเครื่องพี่ก้อง
อืม
เออดังนั้นเหมือนที่พี่ก้องบอกเลยผมว่านะเขาเก่ง portable มาใช่ไหมเขาก็เลยดีทางด้านนี้เนอะแต่ความจริงไอ้สิ่งเนี้ยมันเริ่มเห็นชัดขึ้นตอนที่มันเป็น
อื ม
Wii U ไง
อืม
ว่าเขาจะเริ่มพัฒนาไปทาง portable แล้วเขาก็
อืม
develop ต่อมาเป็น Nintendo Switch
ซึ่งจริงๆเราอาจจะนับได้ว่า
อืม
ไอ้ Wii U อ่ะมันอาจจะเป็นก้าวแรกของเครื่องไฮบริดก็ได้ คือมันเป็นเครื่องคอนโซลที่มีประสบการณ์
อืม
portable นิดหน่อย
อืมอืมอืม
ในขณะที่ Nintendo Switch เป็นเครื่อง portable ที่มีประสบการณ์คอนโซลนิดหน่อยเออ
นิดหน่อย
ก็คือต่อ dock เล่นได้อะไรเงี้ย เออ
<laughs> เออ
มันอาจจะเป็นเพราะว่าเกมของ Nintendo อ่ะมันอาจจะเหมาะกับพวก handheld ก็ได้ เพราะว่ามันไม่เน้น
อืม
performance สูง
อืมอืม
มันเน้นแบบกราฟิกน่ารักน่ารักแบบเล่นเน้น gameplay เน้นแบบอย่าง Joy-Con มันสามารถแยกออกมาเล่นมินิเกมได้อะไรเงี้ย
อืมอืม
มันน่าจะเป็นพวกกิมมิคพวกนั้น ในขณะที่
อืม
Sony รู้สึกแล้วว่าแบบเอ้ยฉันไปแข่งกับ PC ไปแข่งกับพวก
อืม
Xbox ดีกว่า ก็คือแบบมันต้องกิน performance สูงๆ ได้ภาพแบบกราฟิกเยอะๆ
อืม
frame rate สูงๆ แบบโอ้โห
อืม
แบบอลังการ 4K 60 เฟรมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ในขณะที่ Nintendo บอกเอาเลยแข่งกันไปเลย ฉันไม่เอา ฉันแบบขอแบบมีพื้นที่เล็กๆของฉันอะไรเงี้ยเออ
เออ อืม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 
เพราะว่าถ้าอย่างนั้นจริงๆอ่ะ มันก็ทั้ง PlayStation ทั้ง Xbox อ่ะ มันก็ต้องไปแข่งกับตลาด PC
อืม
เออ ถ้าจะเอาแบบจุดยืนเดียวกันเลยนะคือแบบเอาแบบกราฟิกแบบอัดกันมาเลยแบบความละเอียดเยอะๆ
อืม
frame rate เยอะๆ
อืม
กราฟิกแบบสวยๆ อัดแน่นๆ อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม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 
อ่ะ โอเค
อ่ะ
มันก็เลยเป็นจุดที่ว่า Wii U ก็น่าจะเป็นคอนโซลที่แป๊ก
แป๊กแต่ว่าทิ้งอะไรบางอย่างไว้
อืมอืมอืม
เออเออผมว่าทิ้งอะไรบางอย่างไว้ให้ Nintendo สามารถไปต่อได้
อืม
อ่ะคราวนี้สินค้ายอดแย่ลำดับที่3ให้พี่เดาระหว่าง
อ๋อ
Nintendo 64 กับ Nintendo GameCube
ถ้าเดาจริงๆอ่ะ น่าจะเป็นเดาว่า GameCube อ่ะ
เดาว่า GameCube ถูกต้องครับ
ใช่ไหม
GameCube ใช่จ้ะ
เพราะว่า
21.7 ล้านเครื่องอืม
เพราะจริงๆอ่ะ GameCube มันก็ต่อยอดความ fail ของ Nintendo 64 แล้วจริงๆ คือต้องบอกว่า
<laughs> ต่อยอดความเฟล
<laughs> คอนโซลของ Nintendo อ่ะ มันเป็นขาลงตั้งแต่การมาของ PlayStation
อ่าใช่
ซึ่ง Play 1อ่ะมันมาในยุคของ Nintendo 64
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าคนอาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะต้องการประสบการณ์การเล่นเกมที่มากกว่าเกมแบบสไตล์สนุกสนานสไตล์ Family อะไรเงี้ยอย่างที่บอกคือ
อืมอืม
PlayStation มามันจะเป็นแบบมาแนวแบบฝรั่งเลยอะคือ Nintendo มันจะเกมแบบสไตล์ญี่ปุ่นน่ารักเป็นกราฟิกอนิเมะนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยในขณะที่
อืม
PlayStation มันจะมาแบบเป็นแนวแบบวัยรุ่นฝรั่งเออเป็นแนวแบบเล่นเป็นกีฬาเออเป็นแบบกราฟิกสมจริงเป็นแนวแบบโหดๆแนวยิงปืนแนว
เสร็จ อืม
shooting แนวแบบต่อสู้แบบเลือดสาดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือมันสไตล์การเล่นมันโตขึ้นซีเรียสขึ้นเออดังนั้นมันก็เลย
อืม
เริ่มชัดแหละว่าสมัยนั้นเทรนด์การเล่นเกมอ่ะมันอาจจะเป็นแบบ serious gaming มากขึ้นอืม
อืมอืม ผมคิดว่าตลาดในช่วงนั้นนะคือตอนที่โซนี่เริ่มเข้ามานะ
อืม
มันยังไม่ได้มี ทิศทางที่ แบ่งแยกชัดเจนอะคือแต่ละค่ายเนี่ยเน้นในเรื่องของ performance อย่างเดียวเลย
อืมอืม
ทุกค่ายเลยนะไม่ว่าจะเป็นในยุคนั้นเนี่ยเราจะเริ่มเห็นมีNintendo มีอยู่แล้ว Sega เนี่ยก็เน้นพัฒนาเรื่องของ
อืมอืม
performance เออ Sony ที่เป็นคู่แข่งรายใหม่ ก็เข้ามาเล่นตลาดนี้แล้วก็เล่นเรื่อง performance อย่างเดียวผมเลยรู้สึกว่ามันซัดกันอยู่แค่เนี้ย
อืม อืม
เออแล้วก็คนที่ทำได้ดีสุดก็คือ PlayStation ก็เลยชนะไปแค่นั้นเอง
อืม
อืม
เพราะตอนนั้นน่ะในยุค PlayStation น่ะตอนนั้นมีตัวเลือกของคอนโซลอยู่ 3 ตัวคือ Play 1
อืม
Nintendo 64 แล้วก็ Sega Saturn
ใช่
ซึ่ง Sega Saturn เนี่ยก็เรียกว่าโอ้คงรู้ตัวแล้วว่าแบบไม่น่าจะมีไม่มันจะมีที่มีทางของตัวเองแล้ว
ไม่มีที่ยืน
เพราะว่าอ่ะอย่างตอนเป็น Mega Drive อ่ะมันก็ยังแบบเอ๊ะพอสู้กับ Super Nintendo ได้นะ
ใช่
แต่พอเป็น Sega Saturn ปุ๊บ แล้วตลาดใหม่อ่ะอยู่ดีๆก็มี Sony ลงตลาดมาแล้วแบบ
อืม
ลงตลาดปุ๊บแบบมาแบ่งแบบ Market Share ไป 71%เนี่ย ซึ่งอันนี้เรียกว่า miracle มากนะ
เออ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 
เอาจริงๆ คือ Nintendo ก็คงไม่นึกมาก่อนว่าอยู่ดีๆแบบจะมีคู่แข่งแบบโหดมาก
ความจริงเขาไม่ใช่คู่แข่งพี่เขาเป็นเพื่อนรักหักเลนโหดกันมาก่อน
ใช่ไหม
เออคือตอนที่พัฒนา Nintendo ยุคแรกความจริง Sony ไปเป็น
อืม
partner แต่เราค่อยว่ากันในวันหลัง
อืมอืมอืม
อืม
ใช่ดังนั้นคือต้องบอกว่าตลาดคอนโซลอ่ะมันเปลี่ยนไปคือภาพลักษณ์มันเปลี่ยนไปเลยตั้งแต่แบบโซนี่ลงตลาดมาพอโซนี่ลงตลาดเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ย
อืม
ไม่เคยหลุดจากอันดับสอง
อืม
เออก็คือแบบเป็นอันดับหนึ่งเอาจริงๆอ่ะมีแค่ยุค Wii อ่ะคือเพย์สามอ่ะซึ่งเพย์สามก็ไม่ได้แย่นะแต่ว่าแบบอ่ะมันอาจจะแบบคนอาจจะเริ่มแบบอยากจะได้แบบทางเลือกอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยเออก็เลยเป็นยุคที่แบบเอ๊ะ
อืม อืม
ยอดขายแผ่วมาหน่อย แต่พอเท่าที่ดูอ่ะตั้งแต่โซนี่เข้าตลาดมา คือถ้าไม่นับยุค Wii อ่ะก็เรียกว่าได้ market share อันดับหนึ่งมาตลอด
อืม
เออดังนั้นก็ไม่แปลกใจว่าที่ยอดสินค้าสุดแป๊กของ Nintendo อ่ะมันจะมาสายคอนโซลซะส่วนใหญ่
อืม
อ่า
สมัยก่อนนะผมจะชอบเคยวิเคราะห์กับพี่ชายคือ Nintendo อะมันจะเหมือนแบบดังรุ่นหนึ่งแป๊กสองรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มันออกมาทั้งหมดแบบกี่รุ่นเนี่ย
<laughs> ไม่แล้วก็จะมีอย่างนี้คือสมัยก่อนจะมีเรื่องสี
อืม
คือถ้าเกิดเครื่องเกมคอนโซลไหนสีที่เป็นแบบสีอ่อนอ่ะมันจะขายดีกว่าสีที่เป็นสีเข้ม
อ๋อหรือจริงๆแบบมันเป็นสีถูกโฉลก
<laughs> เออเออเออคืออย่างแบบเดี๋ยวที่เราจะพูดถัดไปคือ
เออ
Nintendo 64เงี้ยเครื่องสีดำมาเลย
อืม
แป๊ก GameCube อย่างเงี้ยเครื่องสีม่วงมาเลยแป๊ก เออเอออย่างโซนี่เปิดมาเป็นแบบสีครีมอ่อนๆอะไรเงี้ยอืมอันนี้คือการวิเคราะห์แบบเด็กๆสมัยนั้น
อืม เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
โอเคเอาก็เรียกว่าตั้งแต่การมาของ
อืม
PlayStation น่ะเรียกว่าคอนโซลของ Nintendo อ่ะเอาว่ามีฟุกชนะแค่
อืม
gen เดียวคือ Wii พูดเลย
อ่ะถูก
สรุปได้เลย
ใช่
นอกนั้นแพ้มาโดยตลอด
อืม
ถ้าไม่นับไฮบริดอย่าง Switch
อืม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 
แต่อย่างที่บอกคือถ้าเป็นตลาด handheld อ่ะ Nintendo ชนะขาด
อืม อ่ะคราวนี้มาตัวสุดท้ายกันดีกว่าก็คือตัวของ
ก็ไม่เหลือแล้วแหละก็เหลือแค่ Nintendo 64
Windows 14 ใช่ซึ่งอันเนี้ยเป็นยอดแย่ลำดับที่ 4 ขายได้ 32 ล้านเครื่อง
อืมอืม
ส่วนตัวผมว่าการเปิดตัวของ Nintendo 14 ไม่แย่นะ
อืม
ผมจำได้เลยวันแรกที่เขาเปิดตัวมาเนี่ย เขามาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่คือจอยสติ๊กที่มีตัว
อนาล็อก
อนาล็อก
อืม
ตัวจอยอนาล็อกซึ่งผมมาทึ่งผมตื่นเต้นกับไอ้จอยอนาล็อกนี้มากแล้วก็เขามาพร้อมกับเกม Mario
อืม
64
อืมอืม
ที่เปิดมามีแบบเราได้เห็น Mario แบบ3มิติเป็นครั้งแรก แล้วเราสามารถควบคุมไอตัวอนาล็อกในเล่นจมูก Mario ในจอได้
อืม
ผมชอบมากแล้วแบบเป็นที่ จดจำของผมมากในยุคนั้น
ใช่ คือต้องบอกว่าเอาจริงๆอ่ะ Nintendo คิดมาดี
อืม
เรื่องของ gameplay เรื่องของ gimmick เรื่องของ innovation น่ะคือเราเห็นได้ในทุก gen ทั้งคอนโซลทั้งไอตัว
อืม
handheld
อืม
เพียงแต่ว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าสุดท้ายแล้วแบบพฤติกรรมการเล่นเกมของคนน่ะ ใช่ไหมสุดท้ายมันก็อยู่ที่ว่าแบบ เกมค่ายไหนมันแบบตอบโจทย์เรามากกว่ากัน คือต้องบอกว่าในยุค
อืม
Nintendo 64 กับยุค PlayStation น่ะ เราเข็นที่ไหนก็มีแต่ PlayStation เรียกว่าแบบโหเพย์นี่แบบครองเมือง
อืม
คือผมจำได้ว่าแบบ Nintendo ที่เป็นคอนโซลอ่ะ gen สุดท้ายที่ผมเล่นคือ Super Nintendo
อืม
นอกนั้นผมก็แบบมาเล่นเป็น PlayStation มาเลย คือไอ้
64 GameCube
N64 GameCube เนี่ยคือแบบไม่อยู่ในสารระบบเลย
ไม่ซื้อไม่ได้ยุ่ง
อาจจะเป็นเพราะ gen ที่เราแบบเอ้ยเพิ่งเรียนจบแล้วแบบทำงานแล้วก็ได้เราก็เลยรู้สึกว่าแบบหลุดไปจาก การเล่นเกมแบบจริงจังอะไรเงี้ย
เป็นเพราะว่าเพื่อนพี่ส่วนใหญ่เล่นแต่ Winning ด้วยเปล่า
เป็นไปได้เออในยุคนั้นเราอาจจะไปเล่นเกม
<laughs>
PC ซะส่วนใหญ่เออ
เออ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 มันเลยเป็นเหมือนแบบมันเวลาเล่นกับเพื่อนอ่ะมันต้องเป็นเกมที่แบบต้องเล่นด้วยกันอ่ะเออ
ใช่ใช่สมัยนั้นก็เป็นอะไรอะ Counter Strike
เออเออเออ
อา Counter Strike แล้วถ้าเล่นแบบ คนเดียวก็จะเป็นเล่นแบบไอ้พวก Final อะไรเงี้ยซึ่งมันก็
เออ
เออใช่ยุคนั้นผม ถ้าเป็น เรียกว่าไม่มีคอนโซลผมเล่นเกม
อืม
PC
อืม
จะมีแต่มี Handheld
อืม
เออจะมี Nintendo DS
อืม
เออดังนั้นมันก็เลยเหมือนมันเหมือนเป็นยุคคาบเกี่ยวอะ เออประสบการณ์การเล่นมันอาจจะเป็นแบบ เราโตขึ้นเราก็เลยอยากจะเล่นเกมที่มันดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
อืม อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเพราะช่วงนั้นแบบชีวิตมันใช้คอมพิวเตอร์เยอะก็รู้สึกว่าเฮ้ยให้ทุกอย่างในชีวิตอะ all in one ไปกับคอมพิวเตอร์เออ
อืม อืม
น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
มันเริ่มต้องพูดอย่างนี้ว่าในยุคที่ Nintendo 64 ออกมาตัวเลือกมันค่อนข้างมีมากขึ้นเรื่อยๆมีเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืม
PC เริ่มเหมือนที่พี่บอกเลย PC มันเริ่มแบบใช้งานได้ดีขึ้นเล่นเกมได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยเออผมก็เหมือนพี่นะพออยู่บ้านปุ๊บผมก็ไม่ค่อยเปิดเครื่องเล่นเกมแล้วผมก็เปิดคอมเล่นว่ะ
อืม อืม
เออ
เพราะตอนนี้ประสบการณ์เรียกว่าเกม PC มันก็ทำให้เล่นได้แบบ ดูไม่ต่างกับคอนโซลมากขึ้นอ่ะ
อืม
แต่ก่อน PC มันต้องแบบใช้คีย์บอร์ดเล่นบางทีเดี๋ยวนี้แบบเราอยากจะเล่นแบบเอนหลังพิงโซฟาอะไรเงี้ยเราก็สามารถต่อแบบจอยเล่นได้อะไรเงี้ยสมัยก่อนมันอาจจะเป็นจอยมีสายแต่มันก็ถือว่าก็เล่นได้ไม่ต่างกับคอนโซล
อืมอืมอืม อืมอืม อืม
แล้วมันอาจจะเป็นยุคตื่น PC ในยุคนั้นน่ะไหนๆแบบโหลงทุนซื้อ PC แบบมาหลายหมื่นแล้วก็เลยรู้สึกว่า
ใช้คุ้ม
จะเอาเงินไปซื้อคอนโซลแยกต่างหากทำไมก็ซื้อเกม PC แบบมาเล่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
มันก็อาจจะเป็นแบบเทรนด์ประมาณนั้น
แต่ Nintendo 64 ผมบอกตรงในบรรยากาศยุคนั้นนะ คือผมอยากได้มากๆนะ แต่ด้วยความเป็นเด็กแล้วไม่ขอตังค์พ่อขอตังค์แม่ลำบากอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็เลยไม่ได้ซื้อ แต่ผมคิดว่ามันเป็นเครื่องเกมที่ดีเครื่องหนึ่งในยุคนั้นเออ
อืม
เพียงแต่ว่าพอมันมาพร้อมกับคู่แข่งอย่างโซนี่อ่ะมันเลยเพลี่ยงพล้ำไป
ใช่
เพราะว่าอย่างโซนี่เนี่ยเขาแบบ strategy ดีด้วย มาพร้อมกับเกมต่างๆที่เป็นแบบเอาจริงอะเกมโซนี่หลายเกมที่แบบฮิตอะมีเยอะเลย
อืม
อืม
เอาจริงๆนะถ้าจะมองถึงความแป๊กอะถ้านอกจากไอ้ตัว Virtual Boy แล้วอะก็ต้องยอมรับว่าทั้ง3ตัวของคอนโซลของ
อืม
Nintendo อะ
อืม
คือมันไม่ได้แย่ คือมันไม่ได้คิดน้อยหรือมันไม่ได้แบบ เรียกว่ามันมีสูตรที่มันจะทำให้ประสบความสำเร็จได้จริงๆเพียงแต่ว่า
อืม
เทรนด์ในการเล่นยุคนั้นน่ะคู่แข่งมันอาจจะแบบ
มา
ได้ใจของ user มากกว่า
อ่ะใช่
เออซึ่งแบบถ้าแบบลองดูเป็นเจาะเป็นตัวๆไปไม่แย่ Wii U ก็ไม่แย่ GameCube ไม่แย่ Nintendo 64 ก็ไม่แย่มันคือการต่อยอดแล้วก็มีกิมมิคอะไรแบบใหม่ๆเสมอ
อืม ไม่แย่
คือทุกครั้งที่ Nintendo ออกอะไรใหม่ๆมาเขาจะนำเสนอแบบ รูปแบบการ play ใหม่ๆเสมอทุกครั้ง
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบนำเสนอจอยอนาล็อกนำเสนอแบบไอ้ตัวนันชักที่แบบเล่นแบบ นำเสนอแบบมีจอแยกของมันเองหรือไม่ก็แบบนำเสนอแบบคอนโซลแบบ
อืมอืม
2 in 1 อะไรเงี้ย
อืม
เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกอะนวัตกรรมมันเป็นดาบสองคม
อืม
คือต้องให้ผู้บริโภคอะได้เรียนรู้ปรับพฤติกรรมกันใหม่
อืม
ซึ่งถ้ามันตอบโจทย์ปุ๊บมันก็ไปพุ่งเลยแต่ถ้าแบบรู้สึกว่าแบบพุ่งเพราะว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะมันแบบมันอาจจะแบบไม่เหมาะกับยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แป๊กไป
ถ้ามองแบบนี้ได้ไหมผมรู้สึกว่าองค์กรแบบ Nintendo เป็นองค์กรที่ take risk เป็นองค์กรที่เหมือนเป็น DNA เขาอะที่เขาชอบเสี่ยงอะคือกล้า
อืมอืมอืม
bet อะ เออแล้วก็ถ้าเกิดมันตามคอนเซปต์อะ high risk high return อะพี่ก้อง
ใช่
ถ้าเกิดความเสี่ยงสูงว่าเหมือนแบบถ้ามันจะเหมือนไม่ร่วงก็รุ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเขายอมไปทางเนี้ยเออ
อืม แต่ก็ต้องยอมรับว่าองค์กรประเภทนี้แหละที่มันจะนำเสนอ อะไรใหม่ๆมาคือต่อให้
อืม
สินค้าตัวนั้นน่ะมันไม่ work แต่มันจะตกตะกอนอะไรบางอย่าง
อืม
ให้คนได้เอาไปคิดต่อเฮ้ย หรือจริงๆแล้วแบบ ถ้ามันสามารถทำให้ราคามันถูกกว่านี้ได้สามารถทำให้มันสะดวกกว่านี้ได้หรือแบบสามารถ
อืม
มี partner แบบมาร่วมมือกันมากกว่านี้ได้อะไรเงี้ยกลับมาอีกรอบมันอาจจะแบบไม่เจ๊งเหมือนเดิมก็ได้
อืม อืมอืม
อย่างที่เราเห็นนะไอ้ตัว controller ของไอ้ Wii U อ่ะ
อืม
ทุกวันนี้เราก็เห็นว่าแบบ PlayStation ก็ทำแล้วก็ขายดีด้วยนะ
อืม อืม
ดังนั้นก็ต้องบอกว่า Nintendo อ่ะ มันเอาจริงๆนะก็แอบเสียวอยู่เหมือนกันว่า Switch 2อ่ะมันจะรุ่งเหมือน Switch 1หรือเปล่าคืออย่างที่บอกคือเวลา Nintendo อ่ะมันทำอะไรแล้วแบบมัน work อ่ะ
ไอ้ถัดไปอ่ะ <laughs> ใช่ไหม
มันมักจะต่อยอดตัวเองไม่ค่อยได้ <laughs>
เออเออเออ
ก็แอบกลัวใจเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะ Switch 2มันจะ work ไหมแต่ในมุมมองของเราที่เป็นแฟนของ Switch เนี่ย2ออกมาเราคงซื้อ เพราะอย่างน้อยมันก็ยังมี
อืม
database เกมของแบบ Switch 1ที่แบบเราสามารถแบบเล่นต่อได้ในขณะที่อาจจะได้ประสบการณ์ฮาร์ดแวร์ที่มันดีขึ้น
อืม
แต่ก็ไม่แน่ว่าในภาพรวมของตลาดทั้งหมดอะ ยอดขายมันจะดีหรือเปล่า
นี่พี่กำลังจะบอกทาง Nintendo บอกว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกอ่ะ มึงแค่อัปเกรดให้มันดีขึ้นก็พอแล้ว
เหรอ Wii กับ Wii U ไม่เห็น
<laughs> เออเออเออ
คือเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ต้องยอมรับว่าตลาดเกมอ่ะมันเป็นตลาดที่ market share สูงแล้วก็คือ
อืม
เอาจริงอ่ะสุดท้ายแล้ว mainstream มันจะเป็นอะไรแต่ก่อนเป็นคอนโซลอ่ะเดี๋ยวต่อไปก็มี
อืม อืม
PC มาตีคอนโซลพอเบื่อ
อืม
PC ปุ๊บก็เริ่มมีแบบเกมมือถือ
handheld อ่า
เดี๋ยวนี้แบบเอาจริงๆแบบเกมคอนโซลอ่ะเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ใช่แบบฮาร์ดแวร์แล้วมันก็จะเป็นแบบเกมแบบ cloud แล้ว
อืม
คือตอนนี้เราเดาไม่ออกจริงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย อะไรที่แบบมันจะ win ใน ตลาด เกมต่อไป
อืมอืมอืม
คือมันมีความแบบ แยกกันไม่ออกจริง คือตอนนี้คุณภาพของเกมมือถืออะถ้าไม่ต่างกับ handheld ไม่ต่างกับคอนโซลแล้วอย่างบางเกมนี่คือแบบ
อืม
คุณภาพพอๆกับ Nintendo Switch เลยทั้งที่เป็นเกมฟรีเกมกาชาที่เล่นในมือถือเล่นใน
อืม
iPad อะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้ก็บางทีแบบบางเกมเราก็แบบเล่นเกมมือถือเอา iPad แล้วก็แบบมาต่อ controller
อืม
มันก็เป็นประสบการณ์การเล่นเกมที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะนิยามมันว่าอะไรเป็นคอนโซลก็ไม่ได้จะเป็น handheld ก็ไม่ได้เป็นเกมมือถือก็ไม่ได้
อืม
นั้นก็เรียกว่า ยากในมุมของ Nintendo อ่ะที่ต้อง
ผู้พัฒนาอืม
มาเดาใจแล้วก็การออกคอนโซลการลงทุนเลยมันคือการลงทุนระยะยาวคือต้องดูว่า
อืม
ในอีก10ปีตอนนี้ไม่น่าถึง10ปีน่าจะประมาณ5ปีมั้ง1 gen คือ พฤติกรรมผู้บริโภคอ่ะจะไม่เปลี่ยนไป ในจากที่เราแบบคิดคำนวณเอาไว้อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งถ้าแบบยุคหน้าพอมันเป็น cloud gaming ปุ๊บไอ้พวกฮาร์ดแวร์ทั้งหมดก็แบบ อาจจะไปมาผิดทางอะไรเงี้ย
อืม
ดังนั้นก็เรียกว่าเดายากมาก
อืม
landscape การเล่นเกมเดี๋ยวนี้คือ หนักใจแทนผู้พัฒนาฮาร์ดแวร์จริงๆ
อืม โอเค ก็น่าจะเป็นเท่านี้พี่ก้องสำหรับสินค้าแป๊กของ Nintendo ครับ
ครับ หวังว่าชิ้นที่ 4 จะไม่ใช่ Nintendo Switch 2 นะครับ <laughs>
<laughs> ชิ้นที่ 5ชิ้นที่ 5
จากใจแฟน Nintendo ที่แอบเอาใจช่วยอยู่ห่างๆนะครับ
โอเคครับอ่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟัง Lightyear มาถึงตอนจบนะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดคุยทุกความเป็นไปได้ในโลกของเทคโนโลยี กับรายการ Lightyear Podcast